ส่งงานครับ Honda FREED นะครับ ล้อ 15 ท่อเดิมนะฮะ คันนี้จูนน้ำมันโซฮอล์95 นะฮะ ก็ คันนี้เข้ามาจัดโปร 5,000 นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU Learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมันโซฮอล์95 นะฮะ FREED ก็ อาการประจำตัวเขานะครับ อืด ไม่มีแรง นะฮะเร่งแซงก็อืด นะครับ แล้วก็เกียร์เปลี่ยนไว นะฮะ เปลี่ยนไวก็ทำให้รถมันห้อยนะฮะ ก็แก้ให้ครบหมดนะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีสุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ โอ้ มา speed test นะครับ เกียร์ D เปิดแอร์นะครับ อ่ะไป โอ้ยต่อเกียร์อย่างนุ่ม ไม่มีห้อย ต่อเกียร์อย่างนุ่ม อ่ะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Honda FREED นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านไหมอัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ คันนี้หัวฉีดเดิมนะครับ ล้อ 15 ท่อเดิมนะครับ สำหรับ Honda FREED ผมแนะนำให้มีท่อสักใบนะฮะ ของเดิมท่อมันอั้นนะครับ ก็มีท่อมีปลายท่อสักใบจะดีกว่านะครับ มันก็จะเดินดีกว่านะฮะ โอเค แล้วก็พี่จูนนะครับ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หรือจะจัดโปร 5,000 ยึดคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญเท่านั้นนะครับที่ทำแล้วก็พี่จูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับหน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7ครับ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับ นะฮะ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับ ก็จูนอย่างเดียวนะฮะบวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง3ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์พีจูน remap Honda เจอทั้ง3ช่องทางเลยครับ แล้วก็ทั้ง3ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้ว สามารถ add ไลน์ได้เลยนะฮะ โอเค ตึงพอไหม โอเค ก็ส่งงานครับสำหรับ Honda FREED นะฮะ โล 5,000 จูนน้ำมันโซฮอล์95 ล้อ 15 ท่อเดิม หัวฉีดเดิมๆนะฮะ ขอบคุณครับ